ค่ะรับรางวัลอะไรบ้าง
โอ้ อันนี้เป็นรางวัลของ Thailand Motor Youth นะครับผมก็สาขาอะไรครับมิก สาขาเยาวชนต้นแบบนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนะครับผมก็อยากให้ ความ รางวัลนี้อันทรงเกียรตินี้นะครับก็อยากให้ผมเนี่ยแหละฮะเป็นต้นแบบให้คนอื่นต่อไปครับ
อืมก็
นี่ละคะ
มิกล่ะคะ
ในฐานะที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นนักแสดงไปด้วยผมก็อยากได้
ครับ
น้องๆแล้วกันที่เห็นผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำได้ยังไงผมสามารถ manage เวลาการทำงานแล้วก็การเรียนได้ยังไงก็อยากให้รางวัลนี้เป็นเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาทำตามผมละกันครับ
กดดันไหมคะเพราะมีรางวัลการันตีแล้ว
กดดันไหมฮะ
ใช้ชีวิตยากขึ้นหรือเปล่า
กด <chuckles>
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติที่เราเคยใช้ได้แค่ไม่ประมาทก็พอ
ใช่ ใช่ ใช่ก็ใช้เหมือนที่เราใช้ทุกวันนี้แหละครับทำทุกวันให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะฝากหลายๆคนนิดนึงค่ะที่มองเราเป็นต้นแบบการทำความดีต่าง
โอ้
โอ
จริงๆแล้วทุกคน
้
สามารถทำความดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเราเอาเราเป็นต้นแบบก็ได้
ใช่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 
อยู่ดีแบบวันหนึ่งเราไปทำบุญกับให้น้องหมาน้องแมวให้กับโรงพยาบาลทำได้เลยครับ
ๆค่ะได้ค่ะครับ
ครับส่วนมิกก็ อะไรนะครับ <laughs>
อ่า ต้องรอข้อสอบเหรอคะ
อะไรนะ
ต้องรอข้อสอบหรือเปล่า
ไม่ลอกข้อสอบไม่ได้ลอกข้อสอบ
แต่ว่ามี ยังไงฮะ
ขอโทษคำถามอีกรอบได้ไหมครับ <laughs>
<laughs> โอเคแบบนี้ทำเรื่องซีรีส์ต่อได้ไหมล่ะแม่
ได้แม่โอเคเรื่องนึงค่ะรูดม่านจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างกระแส
อ่ะ เออ
ครับก็กระแสก็ดีกว่าที่เราคาดคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกระแสดีมาก
แฮชแท็กมาแบบตอนจบคือเยอะมาก
ก็ดีใจครับคือมันเป็นงานที่พวกเราทุ่มกายทุ่มใจกันทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงเองทุกคนตั้งใจทำมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อืมรู้สึกภูมิใจไหมแบบกระแสมาขนาดนั้นแล้ว
จริงๆเราสองคนคุยกันตลอดว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้แล้วก็
ใช่
คนให้การตอบรับดีมากๆรู้สึกว่าดีใจมากดีใจมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณเขาจริงๆ
เรา ใช่ใช่ เราก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นความหมายของซีรีส์ของเราไง
อืม
ครับ
ที่มันชูเรื่องความสุขของชีวิตเราว่าแบบแต่ละคนความสุขไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ความสุขของตัวละครผมก็คือการได้ทำเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยใช่อยากให้ทุกคน
ค่ะ
หมายถึงหาความสุขของชีวิตตัวเองจริงว่ามันคืออะไรอะไรอย่างงี้มากกว่า
เอิร์ธ-มิกซ์มีอะไรจะพูดถึงกันและกันไหมคะเพราะว่าซีรีส์นี้เหมือนกับเราทั้งสองทำมาด้วยกันนะคะ
โอ้โห
เอิร์ธก่อนบอกอะไรกับมิกดีไม่ต้องมองหน้าเขาก็ได้ค่ะ
โอเค จริงๆเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มา2ปีแล้วครับแน่นอนว่าต้องมีความทรงจำมากมายนะฮะ
ค่ะ
ได้ไปถ่ายบนดอยอย่างเงี้ย1เดือนรู้สึกว่า เราได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของน้องเขาและน้องเขาก็ได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของเรา
อืม
มันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วมันทำให้เรารู้ว่าน้องเขาเก่งมากๆทั้งเรียนไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยก็นับถือใจเขาจริงๆ
เออหลงเลยคราวนี้หลงเลย
ครับ
หลงเลย
<laughs> เอามิก
ครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ถ้ารู้สึกยังไงกับพี่เอิร์ธก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาแหละครับคือเขาเป็นพี่ที่ดีสำหรับผมเสมอมาเขาช่วยผมตลอดไม่ว่าจะเรื่องงานบางครั้งเรื่องเรียนก็ช่วยด้วย
ยังไง
เอาอันนี้คือให้เพื่อนให้พี่เขาทำการบ้านให้
ใช่แล้วเขาก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระในบางเรื่องของผมอะไรให้ผมเออบางทีทำงานด้วยกันเขาก็เดี๋ยวเก็บห้องให้ให้ผมไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมจริงๆเราเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าผ่านดราม่ามาเยอะมากตั้งแต่จะทำเรื่องแล้วจนถึงจะจบเรื่องก็ดราม่าไม่
เออ
อ๋อ
หยุดเราเหมือนเป็นคู่จิ้นต้านดราม่าอันนี้ยังไงคะ
คุณว่าไงฮะ
drama เลยเหรอครับ
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนบทอีกแล้วก็ตอนแบบจะจูบก็โดนดราม่าอีกอย่างเงี้ย
อ๋ อ อืม
ผมว่ายิ่งมีอุปสรรค ยิ่งดีนะฮะเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในอุปสรรคนี้ครับผม
อืม ใช่
ได้ค่ะแต่หลายคนชื่นชมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ให้กำลังใจหลาย
อืม
ๆ คนมากเลย
เอ
ครับ
คนที่แบบอยากสู้กับความฝันเออ
อ สร้าง inspire ไง
ใช่
ใช่
คือเรื่องนี้มันไม่ได้แค่สร้างให้คนอื่นมันสร้างให้ผมด้วยให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความสุขของผมมันคืออะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ผมได้แล้วแหละว่าความสุขของผมคือการทำงานใช่
เออ
ภาคสองนะคะหลาย
อืม
ๆ คนลุ้นอยากให้มีตอนพิเศษ
ต้องรอดูครับต้องรอผู้ใหญ่ด้วยฮะว่าจะมีหรือเปล่า
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
อืม
หรืออาจ
ครับผม
เฮ้ย
จะเป็นโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องรอ
<chuckles> อาจจะปี
อ๋อ
ดู
นี้หรืออาจจะปีหน้า
ว่าจะปีหน้า
เออ
แต่ก็
เออพร้อมกันนะ
ให้ลุ้นกันใช่ไหมคะให้ลุ้นใช่ไหมคะ
ให้ลุ้นกันครับผม
เออ
อย่างตอนนี้งานอีเวนต์คู่เยอะขนาดไหนคะพี่
ครับ อืม
มีมา
คิวยาว
มา
เรื่อยๆ
ไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
นะครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาความปลอดภัยอยู่ดีเพราะว่าโควิดเรายังไม่หายเลยอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆก็ยังรับเรื่อยๆเหมือนกันครับผมงาน
ก็ยังรับเรื่อยๆอยู่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานแนวไหนคะอีเวนต์หรือว่า
เออ
เป็นไลฟ์มากกว่าเป็นไลฟ์ครับผม
เป็นไลฟ์หรือว่าเป็นแบบ โพสต์บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้งานอิเวนต์ก็
เป็นโพสต์ครับ ยังแบบ
ยังไม่สามารถจัดได้ full เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ชินหรือยังคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้แล้ว
อืม เนี่ยมาตามกรีดขนาดนั้น
โอ้
เอาจริงๆก็ไม่กี่งานเองนะพี่อัน
<laughs> อ่
ใช
นี้พูดตรงๆ
า
่
เพราะว่าแบบเพิ่งจะมีแบบอิเวนต์จริงๆจังๆไม่กี่ครั้งเองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็บอกตรงว่ายังไม่ชินครับผม
ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ย
เจอแปลกสุดยังไงคะแฟนคลับแปลกมากมาแบบมาแนวแปลก
แปลกยังไงฮะ
ไม่ใช่ป้ายไฟแต่อย่างอื่น
เออมันเป็นการอะไรที่บางครั้งก็แปลกแต่ก็น่ารักอย่างอาจจะเมื่อกี้อาจจะเห็นว่าเขาบูมผมอย่างเงี้ย
อ่า อ่านี่ไงบูมไง
แบบอยู่ดีๆก็ตะโกนแบบมิกคิวมิกคิวอย่างเงี้ย
เอออันนี้น่ารักมากน่ารักมากครับ
เออ
ใช่ <chuckles> ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกแต่ก็เริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เออ
ครับ
เออแล้วเอิร์ธล่ะคะเขาบูมให้เราแล้วป่ะเอิร์ธอ๋อเอิร์ธ
เหยียบเท้าเหรอ
เราสลับกันเหยียบเท้ากันนะตอนนี้
<laughs>
แต่ก็แฮป
ยังไม่มีนะฮะ
เออ
ถ้าใครอยากบูมบูมได้เลยนะครับผม
อ่า
ครับ
แต่ happy เนาะที่
นี่นะเราให้เขาแล้วเนาะ
ใช่
แต่ happy เนาะคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้
โอ้ happy มากครับ แต่ถ้าจะอยากให้ happy มากกว่านี้แฟนคลับต้องรักกันด้วยนะฮะใช่รักพวกเราด้วยแล้วก็รักกันด้วย
อืม อืมเพราะเธอกับพีคตีกันเหรอคะหรือยังไง
ไม่มีไม่มีครับผม
โอ้โฮครับ
เห็นว่าแฟนคลับน่ารักมากๆเลยบ้านพี่เอิร์ธกับบ้านพี่มิกก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
<chuckles>
อ่
ครับ
โอ้
า
ก็
ขอบคุณจริงๆครั่บ
ใช ที่ตาม support พวกเราเหมือนกันพวก่เราก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับของพวกเราแล้วก็พวกเราก็อยากให้แฟนคลับของพวกเราเนี่ยเป็นพลังใจให้กับพวกเราเหมือนกันครับ
มี meeting ใช
อย่างหลายๆคนลุ้น meeting ด้วย fan meeting จะมีไหมคะ
เออ Meeting บ้างนะ
อ่า
อะไรนะ
หนึ่ง
fan meet
เอา fan
meeting
ครับ
meeting เออจริงๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
ยังไงต้องอุบไว้ก่อนเหรอ
อะไรนะครับ
ต้องอุบไว้ก่อนเหรอหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ใหญ่
มีไหมฮะ
ทำไมไม่รู้มันเลย
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เพราะซีรีส์ก็เพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าสมมติมีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าเราแบบอยากจะทำด้วยกันไม่ต้องบอกผู้ใหญ่ก็ได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
แต่ทำอะไรด้วยกันฮะ
จริงๆแล้วผมอยากเต้น
ฮะ
เออ
อยากเต้นจริงๆอยากเต้น
อยากเต้น
ใช่อยากเต้น
เต้นด้วยกัน
เต้น cover อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ๋อ
โอเค
cover แล้วเอิร์ธล่ะคะ
พี่เอิร์ธร้องไง
เพลงร้องไง
อ่าผมร้องเพลง
เฮ้ยแต่พี่ผมเต้นเก่งมากนะอันนี้เห็นเขาอย่างนี้เขาเต้นเก่งมากนะ
น้องมิกเต้น เห็นได้ไง
อ้าวแล้วสลับกันเหรอ
พี่เอิร์ธสายแดนเหรอพี่เอิร์ธสายแดนเหรอ
ไม่นี่เขาสายร้องนะฮะคนเนี้ย
อ้าวแล้วจะมาเต้นแล้วอันนี้อ๋อเปลี่ยนไงเปลี่ยน
เฮ้ย
แล้วก็สลับกัน
character
ใช่ใช่
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสลับกันบ้าง
ใช่
อ่า
ยอดวิวทั้งสายตาโกหกไม่เป็นแล้วก็นิทานพันดาวดีมากเลยของพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็มี cover เป็นของตัวเองด้วยก็อยากขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนคอย
อืม
support พวกเรา
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ร้องเองก็ตามเลยแต่ผมรู้สึกดีใจกับพี่ชายผมมากที่แบบเออทุกคนแบบชอบเพลงพี่เขามากอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วมาก
ได้ฟังเป็นคนแรกหรือเปล่า
ผมไปเฝ้าเขาอัดในห้องร้องด้วยซ้ำจริงเพราะว่าวันนั้นแบบ
พี่เอิร์ธได้ฟังคนแรกหรือเปล่า จริงเหรอ
ทำไมฮะ
เหมือนเห็นความสำเร็จของเขาไปอีกก้าวหนึ่งอะผมก็เลยอยากไปฟังว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาก่อนไหมคะว่าพี่เอิร์ธจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
อ๋อ
คือผมรู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เพราะไหมครับต้องเรียกว่าเพราะไหม อ่า
จนรู้สึกว่าเออเพลงที่เขาร้องมันยากมากเพราะผมพยายามร้องเพลงเขาแต่ผมร้องไม่ได้เลยเพราะเสียงมันสูงมาก
<laughs> ยากจริงเสียงสูงมากใช่ครับ
อยากยอมรับความสามารถของเขาจริงๆ
ขอบคุณครับ
เห็นคน cover เพลงสายตาโกหกไม่เป็น
อะไรนะฮะ
เห็นคน cover เพลงพี่เอิร์ธเยอะเลย
อ๋อใช่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ cover เพลงผมด้วยก็ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
อ่าแบบนี้จะมีเพลงคู่บ้างไหมคะลุ้นน่ะ
มีไหมฮะ ต้องรอดูผู้ใหญ่อีกที
ใช่
อ้าวอีกแล้วถามทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่หมดเลยโยนให้ผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> จริงๆ จริง
ต้องโยนให้ผู้ใหญ่นะครับตอนนี้
ถาม
ๆครับ
ถ้าจริงๆถ้ามีเพลงดูโอขึ้นมานี่เราอยากจะแบบแนวไหนคะแบบเรา
แนวไหนฮะมิก
ผมอยากจะแรปครับผม
แรปเลยเหรอ
แร
แรป
ฮะ
ปใช่มันเป็นสไตล์เพลงที่ผมชอบอะไรอย่าง
โอ
อ่
เงี้ยใช่
เค
าแล้วพี่เอิร์ธยอมเหรอคะ
ผมล็อกแล้วกันเลยฮะ
อ้าวแล้วมาแรปมาร็อกแล้วจะดูโอยังไงคะ
เอาล็อกเลยครับ
ล็อกไม่ให้เข้าบ้าน
อะแดปได้ไหมฮะ <laughs> ล็อกไม่ให้เข้าบ้าน
อ๋อ
ทำไมอะครับ
ไม่มีอะไรครับผมเล่นมุกไปงั้นแหละ
โอเคอ่ะสุดท้ายนี้อยาก
ได้ โอเคฝากนิดนึง
ให้ฝากดีกว่า
ครับ
ค่ะฝากผลงานส่วนตัว
ค่ะ
โอเค
ทุกอย่าง
อ๋อ
ฝากก่อนนะมิก
ได้
เอามิกก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์ปลาบนฟ้าก็ on ต่อนิทานพันดาวเลยเวลาเดียวกันวันเดียวกันวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
วันศุกร์หน้าเป็น EP แรกนะครับผม
แล้วก็ส่วนผมนะครับกำลังจะเปิดกล้องนะครับซีรีส์มาม่าโกโก้ครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูเพลงสายตาโกหกไม่เป็นนะครับก็ดูได้เลยนะฮะใน YouTube ครับ
นี่ฝากแค่นี้นะโอ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ